บุญรักษานะเทพเทวดาคุ้มครองท่าน
อ่ามาจะพรมให้
เออทำบุญด้วยข้าวสารนี่แหละดีแล้วท่านผู้มีบารมีที่สูงส่ง นะเป็นขอบารมีข้าวสารสักคนละถุงเถอะนะถุงละหนึ่งร้อยบาท เด็กกำพร้าโครงการอาหารภาคกลางวันเด็กกำพร้า ชาวไทยภูเขาอยู่ลึกเลยนะครับอยู่ติดชายแดนเลย นะเพราะฉะนั้นจึงขอบุญบารมีจากท่านผู้ใจบุญนะที่มารับประทานอาหารข้าวสารสักคนละถุงเถอะนะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ตั้งจิตตั้งใจมาแล้ว เอ่อขอบุญบารมีหลวงพ่อพระล่วงโรจนาฤทธิ์เทพเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดประทานพร ให้ท่านผู้มีเกียรติที่ท่าน ให้ความเมตตาที่